นี่ค่ะ ถ้าคุณได้ดอกเบี้ยจากพี่ขวัญคุณจะผ่อนแค่นี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท คุณกู้เต็มเลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วคุณก็ผ่อนเท่านี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ เจ้าแม่รถตู้รอบเย็นรอบบ่ายนะคะ วันนี้พี่ขวัญเอารถปีใหม่ๆ ดอกเบี้ยถูกๆ มากดเครื่องคิดเลขคำนวณให้ลูกค้าดูเลย ลูกค้านะคะ วันนี้เอาปี สิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดา เอามาเสนอลูกค้าในดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า โคตรถูก ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเจ็ดเก้า กับดอกเบี้ย สาม บาท สี่ บาท ห้า บาท หก บาท แตกต่างกันแบบไหน อันนี้เฉพาะคนที่ได้สิทธิพิเศษ อันนี้เฉพาะคนมีเครดิต สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับคนมีเครดิตนะคะ สิบหก แท้ตรงรุ่นตรงปีนะจ๊ะ เบาะสามแถวเบาะวี ไม่มียับไม่มีย่นไม่มีเบาะขาดนะคะคันนี้ ราคานะคะ เปิดฉากไปเลยค่ะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ ถ้าคุณได้ดอกเบี้ยจากพี่ขวัญคุณจะผ่อนแค่นี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท คุณกู้เต็มเลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วคุณก็ผ่อนเท่านี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นะคะ ไฟใส่กิ๊กค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าว่าคุณจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รถเก่าหรือเปล่าพี่ขวัญ มาทำสิทธิพิเศษขนาดเนี้ย รถมีตำหนิหรือเปล่า ไม่ค่ะ พี่ขวัญ รถพี่โดนอุบัติเหตุมาหรือเปล่า ไม่ค่ะ พี่ขวัญรถพี่ล้างเล่มมาหรือเปล่า ไม่ค่ะ พี่ขวัญรถพี่เคยเป็นป้ายเหลืองหรือเปล่า พี่ถึงมาทำขนาดนี้ ไม่ค่ะ รถพี่ขวัญเป็นป้ายปกติ รถพี่ขวัญเป็นป้าย ฟ้าบุคคลตั้งแต่กำเนิดและที่แน่นอนคือรถมือเดียว คันนี้นะคะเป็นเบาะสามแถวนะคะ วี ไอ พี นะ เพดานทันนี้ติดทีวีเรียบร้อย คันนี้ คุณสภาพนะคะ พี่ขวัญให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ขวัญให้เป็นรถมือสองนะคะ นี่ไฟใหม่นะ ไฟเนี่ยพยายามมองเข้าไปในลึกๆ ว่ามีแตกไหม เพราะตัวนี้ไฟแตกถ้ามองไม่ดีมองไม่ออก เพราะมันแตกจากข้างในออกมาข้างนอก ตัวนี้ไม่มีค่ะพี่ขวัญมองให้แล้ว ใส่กิ๊กแวววาว ไฟสีทับทิม ตัดกันนะคะ ขอเปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เบาะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ ถูกต้องตามขนส่งระบบ ปีใหม่ของขวัญปีใหม่ คันนี้เป็นโช้คใหม่ แล้วมาดูซิว่าพี่ขวัญแอบเอารถเน่ารถเสียรถชนมาขายให้หรือเปล่าถึงทำพิเศษขนาดนี้ มาวัดกันเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆค่ะ รถสีสีสวยค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ ดูด้านหน้าค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ บอนด้านหน้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มาด้านหน้า มาด้านหน้ามาดูเวลาดูรถเบสิกง่ายๆเลยโอ้โห ถ้ารถมันเป็นละเนี่ยท่อไม่แตกค่ะท่อยังเดิมๆนะคะหม้อลมเบรกสวยๆนะคะเนี่ยค่ะเม็ดอาร์ตกลมๆค่ะไม่มีบิดเบี้ยวนะคะอุ้ยตุ่มอะไรเนี่ยพี่ไม่ใช่ตุ่มนะคะเป็นเม็ดอาร์ตเขานะคะสวยๆนะคะกลมๆเนี่ยค่ะไม่มีโอ้โห พี่เวลาดูรถตู้มันดูง่ายตรงไหนรู้ไหมลูกค้าเพราะว่าหน้าเนี่ยถ้าตู้มาเนี่ยหน้าเนี่ยต้องเยิน หน้าต้องเยินแต่เนี่ยไม่มีรอยเลยค่ะถ้าชนตรงนี้ต้องเบี้ยว วันนี้พี่ขวัญจบที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดาสวัสดีค่ะ